ปีนี้หนักอยู่นะ
รถท่านใดที่จะออกจากลานวัดนะครับ ขอให้ออก มาเลื่อนรถได้ครับ
มาตอนนี้เลยน้อง ปีค่ะ
ทุกปี
ค่ะ ถ้ามาเยอะนะคะ
แล้ว
ก็จะเข้าทุกปีเลยค่ะ
แล้วปีนี้เยอะไหมฮะ
ปีนี้เยอะสุดเลยเพราะว่าขนาดนี้เลยค่ะ ไม่รู้จะพูดกับใคร เพราะว่า ตอนนี้ประธานชุมชนเขาก็ดูแลเมื่อคืนตี 2กว่าจะน้ำจะลง เพราะว่าเขาอุดท่อกัน อยากจะให้ช่วยเหลือแต่ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ หนูก็ ทำมาหากินอะไรกันก็ไม่ได้
อืม
ก็มีเมื่อวานมีหน่วยงานเขามาแจก ถุงยังชีพ
แล้วทีเนี้ยชุมชนวัดแคเนี่ยมันมีบ้านเรือนอยู่กี่หลังแล้วครับพี่
ตรงเนี้ยประมาณก็เป็นร้อยแล้วนะคะฝั่งนี้นะคะแต่ฝั่งนู้นไม่รู้เหมือนกันว่าจะเท่าไรตรงเนี้ยเยอะมันถึงจะไปทางวัด
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ป้องที่วัดไว้อะค่ะ
ถึงจะล้นข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นใช่ไหมอ๋อมันก็ท่วมตามน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยจะมาเหมือนน้ำขึ้นน้ำลง แต่ว่าไม่ขัง ถ้าขังนะโอ้โฮพี่นี่เดินจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
อืม
น้ำกัดเท้า
อยากได้ยารักษาโรคไหม
ก็ตอนนี้มีที่ศูนย์อสมเขาแจกอยู่
อืม
ก็ยังได้ใช้อยู่อะค่ะเขาก็ช่วยเหลือแต่ว่าจะช่วยเหลือเราในทางอื่นมันก็ยังไม่รู้ว่าจะทางไหนเพราะว่ามัน
อืม
มาอย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะ
มาเยอะ เอาแล้วมาเห็นบางบ้านนี่คือปิดบ้านนี่คือเขาย้ายออกไปอยู่ที่อื่นกัน
ใช่ค่ะบางบ้านอยู่ไม่ได้
บางบ้านอยู่ไม่ได้เลย
ค่ะบางบ้านก็อยู่ไม่ได้เลย
ที่ท่วมมา2-3วันเนี้ยประมาณ
เกือบ
เท่า54ไหมพี่
น้อยกว่านิดหน่อย